พี่หลวงพี่ไปนั่งสมาธิอยู่หันทุกมื้อบ่ค่ะ
นั่งอยู่นี่แหละครับก็พิจารณา
ก็นั่งอยู่นี่
อ๋อ นั่งอยู่นี่
พิจารณา หม้องนั้นถ้าขึ้นเป็นก็สิแนมเป็นรูปคนก็ได้ก็สิแนมเป็นเศียรพ่อแก่ก็ได้
ค่ะเหมือน ค่ะ เหมือนกับคน
อืมแม่นอยู่เนาะ
อืม เพราะว่ามันสิมีหัวแล้วก็เป็นเศียรขึ้นมันสิขึ้นพักของมันเด้
เป็น เออ
ค่ะ
หม้องนั้นแต่หม้องนี้นี่เพิ่นหงอนแล้วเพิ่นสิขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิลงไปขึ้นมาอยู่นี่
นี่
ค่ะ
โอ้เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ทางขึ้นทางลง
อืม
แม่นทางขึ้นทางลงเพิ่น
ไปลงแล้วน้ำเนาะ
นี่หม้องนี้ก็หนองนี่
อืม
ตาน้ำ
อืม น้องนั่นคือว่าเป็นเหมือนกับพญานาคบ่ค่ะ
แม่นตัวนั้นหงอนเบิ่งเด้อนี่คันแนมนี่คันยืนแนมหม้องนี้แฮ่งคือคัก
ค่ะ
งอน
บอกอยู่ว่าสิบอกหลายคนอยู่บ่กล้าบอก
พอดีมาเห็น
คือบ่กล้าบอกข่อยนี่เป็นคนบ่โลดลุงพี่นี่
นะ ข้อยย้านหมู่เจ้าย้านเลยดอก
บ่ย้านข่อยมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ค่ะ
หมู่คนมาข้อยมาคืนแรกเลยก็
เจอ
ย่างอยู่นี่แตกซ่าอยู่นี่
ไหนอ๋อ
โอ้
อ๋อ
บ่เขาก็
อืมเขาไม่เห็นไม่เห็นหยังเขาเขาจะ
เห็นยังดอกเปิดเขามาเอาบุญนำหมดจ้ะเอาน้ำเจ้า
เขามาเอาบุญเขามาเขามานี่เขามาบ่ให้แนวอื่นมากวน
ขอแผ่เมตตา
อืม
เขาบ่ได้มา
แมน
เขาบ่ได้มาเฮ็ดเขามาบ่ให้แนวอื่นมากวนเรา
อืม
คันว่าข้อยได้เลขข้อยสิเขียนจั่งซี้เด้อ
จ้า
อย่าคิดปัญหาดื้อหลวงพี่ข่อยตีบลีบ่ออก
ข้อยให้ บ่วาลีดอกข้อยสิเขียนให้แต่ข้อยบ่บอกเป็นโตเด้
แน่เอาอีกแล้วเฮ็ดหยังยากอีกล่ะ
อ๋อหลวง
เอ้า
ผมยังฝึกอยู่เนี่ย
มันผิดศีลเด้
ติ
อ๋อหลวงพี่หลวงพี่เพิ่งมาอยู่นี่บ่ค่ะ
เรามาบวช
มาได้จักมื้อละจ้ะ
มาได้กี่วัน
แก่บุญ
มาบวชได้สองมื้อ
แล้วเนาะ สองวัน
แม่นครับแต่เฮ็ดเบิดทุกอย่างปฏิบัติเลย
เราเรามาบวชแก่บุญ
อ๋อ
บวชเพื่อปฏิบัติอย่างเดียวบวชแล้ว
ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
อ๋อปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
แม่น มื้อวานก็ฉันข้าวเวลาเดียวมีมื้อนี้แหละมีงานก็เลยไปฉันเที่ยงปกติก็ฉันเวลาเดียว
มันเป็นหยัง
อืม
ใช่บาทพอกัน
อันนี้หลวงพี่นั่งสมาธิเมื่อคืนได้ตัวเลข เป็นเลข เป็นเลขไทยป่ะคะเลขไทยไม่รัฐบาลบ่
มาบ่ได้ดอกเราพักกันให้เรา
เมื่อวานน่ะมันมีคน
มันมีคนมาบอก
คือจั่งคนมาเว้านี่แหละ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดหกศูนย์อิหยังนี่แหละ
อ๋อเป็นลาวเลยเนาะค่ะเมื่อวาน
จะออกไปไหน
บ่รู้คือกันบ่
ตรงๆ
เลข
รู้เรื่อง
ได้แหละ
เล่าออกแล้ว
บ่รู้เรื่องเลขเลย
แล้วบ่งูแล้วบ่งู
ค่ะ
รู้แต่เลขรัฐบาลนี่แหละรู้แต่ลอตเตอรี่
อืมค่ะ หาซื้อลอตเตอรี่เด้อยาย ตอนแรกนี่สี่โมงห้าโมงแรกนี่มาพ้อกันอยู่นี่เด้อยายเด้อ
จ้า
จ้ะ
ที่วัดนี่แหละ วัดแคน
มันแกน
วัดแคนค่ะ วัดแคน
แค่น้อยแค่
โอ้แค่
แคนน้อย
น้อย
น้อย
มีปากกาบ่
กาบออก
ปากกาบอกบ่ไป
ปากกามีถึงบอก
เอาแม่นสิ
มีบ่บ่ออกเลยนี่
นี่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 
มีปากกาบ่
นี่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 
ปากกา
โอ้ยคนนี้
เราพบปากกามาหลายระยะ
หนึ่ง
เราเตรียม
เบิ่งเบิ่งเอาเองเด้อ
ทำปากกาทำกระดาษก่อน
บ่ค่อยบ่ปะอันนี้มันไม่กระเป๋าเฮือน
ให้อีหลาเอฟซีแล้วเป้เมื่อหมู่ปะโนปะแนงดอก
เอาลองไว้ก่อนตัวนี้เนาะหอน
อ่าหลวงพี่
จ้า
มือแรง
หลวงพี่จะให้ปัญหาบ่
อย่าให้ปัญหาต่อไว้ลุงปี
นั่ง
ข่อย
ตัวเลขบ่ได้บ่หลวงพี่
เว้าบ่เป็น
จ้าละเดี๋ยวป้า
ได้อยู่ว่า
ได้ให้เพิ่นพาเขียนดีกว่าเนาะ
แล้วได้อยู่เด้มันคือแล้วบ่เจ็ดศูนย์หกนั่นเด
ได้ให้เพิ่
เออเอา
้
นพาเขียนดีกว่า
มื้อคืนนั่นดีแท้
ฟังฟัง
ข้อยบ่เขียนดอก
ค่ะอ่าหลวงพี่นั่งสมาธิเงียบก่อนเด้อค่ะเงียบ
สาธุเด้อก็สิให้โยมถูกเลขถูกเบอร์กัน
มาโผลมาผาย
เขียนเด้อเขียนเขียนข่อยบ่เขียนเจ้าเขียน เอาผ้ามือข่อยไปแล้วกัน นี่ซ้ำนี่บ่
คนในไทยเบิดพอ ลูกหลาน ขอสามตัวเด้อเจ้าภูมิเจ้าที่แม่แม่ธรณี
อืม
อันสิโปรดสิขายอีหลีก็ได้
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ
มีความท้องที่ความเที่ยว
เอามาได้บ่จ้ะ
บ่รู้คือกันเด้อว่าเลขหยัง
ในส่วนไทยอ๋อ
ให้เขาเขียน ผมบ่ได้เขียนเด้อ
อ้าว อ้าวปันไดนี่ โอ้ยไปบ่ใกล้ดอกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
เออ
หกเก้า
เบิ่งเอาเด้อค่ะหลวงพี่ ไม่ได้เขียนเด้อค่ะ
มันท่านหัวกี่อันนี้เนาะ
หลวงพี่เพิ่นบ่ได้เขียนให้เด้อค่ะ
จิตวิญญาณ
แปลเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเหมือนกับหกกับ
เก้ากับแปด
เก้ากับแปดกับสองนะคะเนาะ
กับสอง
หลวงพี่นั่งสมาธิเห็นเด้อค่ะนี่ค่ะ
ชักไว้นั่น
นี่อยู่นี่นี่ ปูนหันไปพุ่นทางพุ่นพุ่น
งวดแรกเด้อค่ะหลวงพี่มาอยู่นี่ได้สองวันแล้วค่ะเนาะ ก็มาพ้ออ่าจอมปลวกเด้อค่ะ หลวงพี่นั่งสมาธิได้ตัวนี้เด้อค่ะนี่
เมื่อวานเป็นคนมาเลยเมื่อวาน
นะ
เมื่อคืน
อ่ะเริ่มคือเงินนอนกัน
ฮะ
นอนนี่แหละ
อยู่นี่แน่อยู่ศาลาแน่แล้วแต่ยามคืนก็ ย่าง อ้อมวัดอ้อมมืดๆผู้เดียวอยู่เงียบๆอยู่ไป แต่สมัยเคยเป็นบวชอยู่รอบแรกแต่กี้เขาปริวาสก็
อืม
มักธุดงค์มักย่างไปบ่ได้
มื้อเช้าแล้วก็หมดสองหัวใหม่เบิ่ง
บ่ได้ไปนำหมู่ไปผู้เดียวบ่มีครูบาอุปัชฌาย์ก็ไปผู้เดียวไปเรื่อยๆ
เอามาเบิ่งเลย อืม
อืมค่ะ
เออเอาไป โอ้ยเฮาหมู่เป้ดอก
ไปหุ่นแล้วมันวุ่นมันวุ่น
มื้อคืนมื้อคืนเพิ่นก็มาหาบ่ค่ะ
มาซุมื้อ ต้อนรับ
อ๋อ
ต้อนรับมาอยู่สองมื้อต้อนรับสองมื้อแต่เบิ่งมื้อที่สามนี่สิเป็นแนวใด
อ๋อ
เนี่ยเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาก็บุญนำตัว
มาบ่รู้
เออขอให้
ของส่วนบุญบารมี
บารมีสูงสุดหลายๆพาได้สร้างศาลามันแล้วมันทั่วเนาะ
ให้มันออกมันออกเขาสิได้มาเฮ็ดศาลา
เป็นจังบุญ จ้า
ค่ะ
เออเจ้านั่งเจ้าก็อันนี้เอ้ยเขาอันนี้
แต่สั่นแหละ สมความมุ่งมั่นปรารถนานั่นแหละ
อันแมนแมนกะ
เอาเสียงอื่นนะ
ให้คิวให้เที่ยง
ว่าสั่นข่อยบ่ดิ้นรนหา เอฟ ซี ดอกจ้า ข่อยก็อยากซอยหลวงพ่อคือกันข่อยสงสารหลวงพ่อคือกัน
มีแต่ใบ แต่ใบผ้า
แม่นออกไปโลดศาลาสิได้แล้ว
จ้า
ค่ะ
ออกสามตัวโลด แต่บ่รู้เด้อว่ามันเลขหยัง เบิ่งบ่เป็นดอก
กับกับเพิ่นให้พามือเขียนเนาะ
อย่าเพิ่ง
อืม
ก็ไปถาไปเขียนอยู่เงื่อนจะได้เนี่ย
อืม
อยู่นี่คลิกไปคลิกมาเดี๋ยวมันตัวหนังสือ
เออ
แม่น
เอาไปฉีกกระดาษตัวนั้นนะยายคือบ่ฉีกอันอื่นคือบ่เขียนใส่อื่นแล้วก็ฉีก
หายหมด อันอื่นกระดาษพ่อ
อัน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 เพิ่นเขียนให้น่ะอย่าไปจีกเด้อเอฟ
นั่น
ซี สิไปเบิ่ง
ดิ่งหนึ่งบ่แย่
จริงไปแล้ว
วิ่งหนึ่งแล้ว
อืม
เนี่ย
โอ้ยมันเร็วเนาะโตแหม
โอ้ยก็ เอาแม่ใหญ่นี่เนาะอืม
บ่แม่นเอฟ ซีเพิ่นสิเอาไปอันนี้อยู่ได้โอ้ยเข้าใจกันนี่แม่เว้ย
บ่เป็นหยังเราบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมถ่ายไว้แล้วล่ะ
เป็นหยังดอกเศร้าหน้า เออเพิ่นทายไว้แล้ว
เดี๋ยวค่อยอยู่นั่นเขาก็ถ่ายไว้แล้วล่ะ
อืม
ไปเบิ่งเด้องวดแรก
จ้า
มันสิคือบ่
ค่ะงวดแรก
นี่งวดแรก
เดี๋ยวคันคัน
แต่ว่า
คันเจ้าเว้าลุงลุงพี่นี่
แต่ว่า
เบิ่งให้ข่อยเว้าก่อน
คัน
ฮะ
เจ้าเว้าออกมาเจ็ดศูนย์หกบ่
คันเม่นมามือแรกนี่ต้องกันเป
มัน
แม่น
นี่คักเด้อเนาะ
ออกเลขล่างเมื่อคืนจ้า
ค่ะ
มันออกหยัง
เจ็ดศูนย์หกจ้า
ออก
มันสิออกตรงปานนั้น
ออก ออกลาว
จ้าออกลาวเมื่อคืนเจ็ดศูนย์หก
เจ็ดเจ็ดศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์หก
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์หกเลข
โอ้โห
ก็จะเป็นเจ้า
ล่างเจ็ดเจ็ด
ก็ไม่ค่อยมาพอ
โอ้ย
ยายถือยายถืออยู่
เจ้าแต่เมื่อวานก่อนก็สิได้แล้วจ้ะ
บ่
เอามาเบิ่งเลย
ยายถืออยู่เจ็ดเจ็ด
บ่ มื้อนี้มันบ่ออกอีกติ
เมื่อมืออื่นออกอีกจ้า
มันสิออกดูแท้
มันศุกร์อาทิตย์ละสามเทื่อ
โอ้ยสิมีเงินซื้อ
แปด
ก็ซื้อตัวละห้าบาทสองบาท
ผมหมดเงินกับเลขเราเนี่ยหลายหลายหลายพันแล้ว
โอ้ยซื้อปลาทูกินเป็นหยัง
เฮ้อ
นี่ล่ะเป็นหกอย่างละล่ะ
เอาไว้ซื้อปลาทูกินเป็นหยังแต่รถแต่พ่อ
โอ้ยข้อยก็อยากซอยหลวงพ่อ
ไปยัง
ก็อยากได้เนาะ
ทำซอยศาลานั่นล่ะ
บ่เอาเอา เอานี่ล่ะมันสิถืออยู่ดอก
ผู้ใดเราไปเก็บ
อืมเนาะ
นี่แหละ
เออก็ว่าเห็นหลวงพ่อ
ถือสร้างศาลา
อืมเนาะ
จังสิกะ
ว่าจังได
จะได้
อิ่มอิ่มบุญอิ่มใจ
อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลข
น้องว่าตัวใด
ทุกอย่างทุกแนว
ไทยด้วย
หนูว่าเป็นเลขหกกับเลขเก้าแล้วก็เป็นเลขเอ่อ
นะ
เลขสอง
เออข่อยก็ว่ามื้อนั่นแหละหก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 แปดเก้านี่แหละ
หกเก้า
จ้าเฮา
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวเด้
ตาใครตามันเนาะ
อแปด แปดเก้าเจ้า
เฮาพันได้เบิ่งเด้อนั่น
หลวงพี่เอายางออกมาลอตเตอรี่มาข่อยก็ดื้อดึงเอาเพราะว่าบ่ทันออกหมู่เพิ่นมาเอา
ให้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 เอฟซีเบิ่งกัน เดี๋ยว เดี๋ยวสิบอกหลายตัวเลยเด้อ
มัน
ผมบ่ทันไปเอามาทำ
มันหลาย
แปลกๆมื้อเช้าก็ว่าสิฉันน้ำร้อนพอเอามากดน้ำร้อนไว้ผัดลืม
ลอตเตอรี่
ลืมผัดเอามาปรุงไว้ ลบมาว่าสิมาฉันผัดหมดมันหมดผัดหมดสองหัวบัดนี้
เอา
อืม
แล้วมาให้เบิ่ง ข่อยก็ว่าสองแล้ว
หมดสองหัวผัดมากินน้ำนำแก้วก็งงคือกันมันมาจั่งใดของมัน
อืม
เคยเห็นบ่มดแดงสองหัว
บ่เคยจ้ะบ่
บ่
บ่เคยแหล้วมื้อเช้ามันมาแล้ว
เคย
น่ะ
มาจั่งใดบุเอาไปให้เบิ่งอยู่จักผู้ใดได้เบิ่งแหน่
หมดสองหัว
ข่อยนี่แล้วเจ้าเอามาวางให้ข่อยตรงนี้ล่ะนี่เด้อ
แม่น เออข้อยก็ว่ามันมี
อ๋อ
ไม่ออกเจ้าว่า
มดสองหัวข้อยว่า
ข่อยก็เลยว่าเออ หมดก็สอง ที่
หมดสองหัว
สองหัว
มดตัวใหญ่ไหมน้อมดนี่
หมดแดงเฮานี่ล่ะ
มดแดงนี่แหละแต่มันมีสองหัวมันมีได้ไงก็ไม่รู้
มันมีสองหัวเทเลเทเลว่ะ
ไม่เคยเห็นเกิดมาก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
อ๋อ มดกระแปด
มันมีตัวเดียวด้วยนะมันไม่มีตัวอื่นมาด้วยมันมีตัวเดียว
บ่มีตัวอื่นติดได้มีแต่หัวจะเป็นแบบ
อ๋อ
แบบคือหัว ไอ้กับแก่เฮาเอออันนี้
ขี้เกียจ
เกี่ยมมันแยกหางจังซี่นี่นะ
อ
เออเอื อ
ม
ก็แล้วเอามาโป้งให้เฮานี่ว่าเบิ่งก่อน
จะนั่ง
เอาละยาย
ว่าสิฉันเลยไม่ได้ฉันก็เอาไปเลย
ยายเว้าใหม่ดูเห็นแบบใดนะเป็นแบบใดนะมด
หือ หมดกันสองหัวแล้วเนาะ
เออมันมีสองหัว
สองหัวแล้วหลวงพี่แล้วใส่แก้วน้ำมาแล้วก็เอามามันขางอยู่เนาะหลวงพี่เนาะขางในแก้วน้ำแล้วก็มาโป้งแก้วน้ำลง
ค่ะ
ไต
อื
อืม
มันก็เป็นหัวมันออกแยกกันแม่นบ่
ม
มันก็แย่
มันมันฆ่ากัน
มันหัวไผหัวมันเลย
ถ้ากันเป็นหัวไผหัวมันคือหาง
โอ้มันเป็นหัวมัน
หางขี
เอาไงคือคนสองหัวนี่แหละไปคือ
เกี่ยมนั่นแหม่ อืม
เออ
คนหัวออกสองข้าง
มันเป็นจังสัน
สองหัวโอ้มันออกงามกันมาซั่นเถาะออกงาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นงามเลย
อืม
โอ้ออกงาม
อืม
มาแล้วจั่งใด
เป็นยามจังเสียว กระไตเนาะแล้วพี่เนาะไตมันก็ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจังซี่
มันก็ไต่นั่นแหละก็เลยบ่ฉันเลยก็เลยเอาออกไปเลย
อืม
คือมันมากินน้ำคือ
แล้วก็มาวางในเก้าอี้เฮานั่ง
คือสิเป็นเทวดามาจุติมากินมาหยังก็บ่รู้คือกันนะ
แล้วก็เลยว่าเฮาก็เว้านำเฮาก็หัวนำเนาะ
เช้ามา
ข้อยก็หัวแล้วข้อยก็บ่เคยพ้อ
หลวงพี่
ค่ะ
หมดสองหัวก็เป็นสอง สองหยังเนาะหมอนี่ก็ว่าหมอสองนี่ก็ว่าสองเก้าหมอนี่ก็ว่าสองศูนย์
มดตีเป็นเลขอะไรมดนี่
บ่รู้เด้อบ่รู้เลข
โมโหแล้วข่อยเห็นสองหัวข่อยก็ติ๊กเลยเป็นสองเลย
สองเนาะค่ะเนาะมดก็สองหัวก็สอง
หัวเขาหาแล้วหกแล้วเนาะ
หมดเป็นหยัง
เออก็หัวหาหัวหกว่ะ
เนาะมดตีเป็นเลขอะไรเนาะมดนี่
มันมีสองหัว
เมืองน้ำตลาดพันกี่ล่ะ
หาสองบ่หัวหาหาสองหกสอง
จะ สองหกบ่มันสองหกสองเอกอ๋อนี่สองเอกนั่นละสองหกนั่นละหัวห้าหัวหก
น้ำมด
เสาอีกเสา
ห้าหกสอง
มด มดก็หกเนาะ
มันออกเดี๋ยวมัน
เสาโท
มดหก
มันออกเดี๋ยวมันก็ออกอีกได้เด้
จ้ะ
บ่ หมดมันสองหัวกะตีเป็นสาหัวห้าหัวหก
สองห้าหกบ่
เอาเป็นสองห้าหก
อ๋อสองห้าหก
จ้า ถูกมันสิถือกันกับเด็กเสาเอกนำเสาเอกนั่นสองหกจ้ะ
อ๋
โอ้ยยังสิหลายเลขกระเถอะ
สองโท
อ
บอกกับตัวเดียวกันนั่นแหละก็ห้าสองหกนั่นแหม่กับตันหัวตันหน้าตันหลังกับสองหกนั่นว่า
นี่เอาตัวนี้ซะก่อน นี่เอาตัวนี้ซะก่อน
มื้อนี้มื้อนี้อยู่วัดเพิ่นยกเสาเอก
จ้าเนี่ยเสาเอก
เสาเอกเสาโทเลยนะ
เท่าอีก
เสาเอกเสาโทเพิ่นได้สองหก
จ้าเสาเอกน่ะสอง
อ๋
เสา
หก
อ
เขียน
เขียนไว้
ค่ะ
เพิ่นเขียนไว้นั่นแหละสองหกกับสองสอง
หักออกออกเลขใหญ่ละได้นั่น
อื ม
เสาเอก
สองหกนั่น
ออกออกได้ออกได้ออกได้ออกอีกได้
สองหกเสาเสาโซ่สองสอง
อืม
มือ
เสาเอกสองหกเสาโซ่สองสอง
มือเพิ่นก้นหลุมนั่น
ก็ยังอาภาพก็ยังเออสี่สาม
อาภาพก็ไปหาหมูเห่าเนาะซื้อถั่วยาย ยายซื้อถั่วย่าซื้อถั่วยายมันว่าเนาะ
ซื้อเลยนี่ว่า
สี่สามกับสี่ซื้อหอยสี่ซื้อสี่สามกับสี่สี่
เออ
ปาดออกของมันอีหลี
ของมันได้ผู้เดียวเลยในหงภูมิ
สี่สาม
อืม
หมูเห่าว่าเอาเฮ้ยไปกลหลุมซื้อๆยังซื้อหงได้เลยว่ากันว่า
อือ
ตีใส่เหล็กเสยถือจ่อย
อืม
เขาให้เขาให้เขาสิให้เขาก็ให้
อัน เบิ่งเด้ออีหลา
ค่ะ
แม่มามามาตีใหม่แม่นบ่เพิ่นให้มาปอกเปลือกใหม่แม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้พอตีกาบใหม่แล้วเรียบร้อยแม่นบ่เขาก็ผิดกันแม่นบ่
ค่ะ
ผิดกันแล้วบัดนี้พอดียายไปนั่งขอนนั้นบัดนี้ ไปนั่งขอนนั้นบัดนั่งนั่งจังซี่แหละลุง ลุงพี่
ค่ะ
นั่งจังซี่แหละบัดนี้ขอนขอนตอนนั้นมันสิอยู่ทางนี้ บัดนี้ข่อยบัดแนมไปข่อยก็นั่งนั่งขอนก็คือมันก็นั่งสูงคือว่าล่ะเนาะนั่งต้องย่อเนาะนั่งอดางนั่ง เห็นไปห้าเจ็ดห้าข้างจางเลยข่อยตีตั้มเทล่าเลยมันคือข่อยตีเจ็ดเจ็ดเลยแล้ว
ถูก
อืม
ถือก็ถือบ่ถือก็คือบ่
เลย
ได้บ่บัดนี้
ถือข่อยว่า
ห้าบาทก็ถูกอยู่ว่ะ
บ่เข้าเลขไงก็เข้าเลขน้อยแหละว่ะ
ห้าบาทโอ้
หัวก็ได้
หัวกะได้เมียกะได้
อืม
โอ้หมานเลย
บัดนี้ข่อยก็เลยเอาตัวนั้นแหละข่อยเล่นตัวนั้นลูกชายก็หวงเอาไว้นำแม่ว่าแม่บ่ต้องซื้อหลายดอกลองมึง
โอ้ยข่อยเหยียดขา
ศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวนี้แถวนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ก่อนมันว่ะ แต่แต่แต่น้ำใหม่นั่นมัน
นี่
ค่ะ
เพราะว่ามีการจัดปริวาสแล้วทุกอย่างมันดีมากมากเลย
ออกงามอีหลี
อืมดีว่ะ
อืม
ดีดีขึ้นทุกอย่าง
แล้วเห็นยังกับของ
ดีเบิด
ปฏิวัติ
แข็ง
เฮ็ดหยังก็ดี
จบปึ๊บก็ถือเลขเลยได้หลวงพี่มีการถือเลขขึ้นเลยได้
แม่น ดีเบิด
นี่ซื้อว่าหยังข่อยก็ยังถือมาสองงวดแล้วเนี่ยว่ะ
พระครูเลาก็มีของดี
ค่ะ
พระครูบ่ธรรมดาเด้อพระครู
กับแก่ห้องซื่อๆก็ยังได้เนาะ
อื ม อ๋อค่ะ
มือมือมือ
ฮ้องซุมื้อเดะนี่นี่จักหน่อยประมาณข้อยนั่งสมาธิอยู่นี่ประมาณสี่สามโมงบ่ายสามสี่โมงนี่ฮ้องซุมื้อ
นั้นในศาลาแม่หลวงพี่
หลวงพี่จะว่าห้องแก๊บเถื่ออ่ะลง
บ่ได้เคยสังเกต
หกเถื่อ
บ่รู้
หกเถื่อมื้อนั้นข่อยมา
หลวงพี่อยู่ที่วัดแคนใหญ่วัดแคนหน่อยเนาะค่ะหลวงพี่วัดแคนหน่อยเพิ่นนั่งสมาธินี่เด้อค่ะตัวเลข
บวงสรวงมื้อนั้นหกเถื่อ
นั่งอยู่นี่แหละซุมื้อ
ค่ะนั่งสมาธิได้ตัวเลขตัวนี้เด้อค่ะอันนี้คือ
สิเห็นเลยล่ะ อยู่นี่ซุมื้อบ่ไปไส
งวดแรกเด้อค่ะงวดแรก
มือมือกล้องก็ใส่เขานั่นแหละ
ถ้าถูกเนาะค่ะนะถ้าถูกซอยเฮ็ดบุญเนี่ยเด้อค่ะอยู่วัดอ่าบ้านแคนหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ถ้าถูกบ่ขอหยังดอกพู้นไปเฮ็ดศาลาให้แล้วพอ
ขอทำบุญสร้างศาลาเนาะค่ะเนาะ
ก็อย่าเห็นจะหลาย
นี่เด้อค่ะ
บ่ต้องถวายเงินหลวงพี่เด้อหลวงพี่บ่รับปัจจัย
บอกเพิ่นนำแหน่วันนี้ มื้อนี้เพิ่นสิยกพระเอกเสาโทจ้ะ
ค่ะ อ่า
หลวงพี่จะเป็นคนไม่รับปัจจัย
มื้อนี้ยกเสาเอกเสาโทของวัดเนาะค่ะสิสร้างอิหยังเนาะค่ะ
ถวายถวายวัดอย่างเดียว
จ้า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 
จะสร้างอะไรเนาะยาย
ต่าง
ศาลา
อ๋อจะสร้างศาลาเนาะค่ะ
ศาลา
ศาลามัคี
เสาเอก
สามัคคีธรรม
ธรรม สามัคคีธรรม
อ๋อค่ะเสาเอกเสาโทนี่ก็เป็นเลขหกสองบ่
จ้ะสองหู
สองหกกับสองสอง
หกสองสองหกตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ออกไปแล้วก็ออกอีกได้
ค่ะ
โอ้ยมันบ่อยากมาเครียดได้
นี่เด้อค่ะตัวเลข
แต่ตัวเดียวออกสามเพียงยัง
นี่
จดไว้แล้วก็แคปไว้เด้อค่ะอ่า
หงอนพญานาคนี่
กันลืมต้องซื้อก่อนเด้อค่ะ
หงอนพญานาคนี่ตาไป
อีกหลายมื้อ
นี่หลวงพี่แล้วบอกแต่ฮ้อนพญานาค
ไปจุดธูปขอผู้ใดมีธูปมีหยังไปขอ
มื้อแลงน่ะเพิ่นว่าสิมา
เพราะพญานาคเขาให้โชคพญานาคเขาเป็นโชคคนขอโชคขอลาภอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ขอหวยขอหยังก็เขียนที่ก็ไปขอเลขขอเบอร์อยู่คำชะโนด
หากแต่ว่าข่อย
เจ้าก็
ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
บ่เห็นข่อยมาปะมากวาดมาทำความสะอาดทุกปี
ค่ะ
หาก
คือบ่เห็น
เห็นอยู่จ้ะหากแต่ว่าบ่สนใจคือว่าว่าจอมปลวกแล้วก็คือจอมปลวกก็คือเอามาทำบุญทำทานจังซี่นะมาทำความสะอาด
มาเห็นบัดนี้คือบ่เห็นบัดนี้คือเก่าบ่
บ่ได้สังเกตปานนั้นบัดนี้
แม่นบ่
นี่แต่มองมองนี้นี่
ก็คือ เฮ็ดก็คือเฮ็ด
ข่อยยังบ่ทัน
มองนี้นี่ว่างว่าง
ค่ะ
ข่อยมาทำความสะอาดทุกปีข่อยมาเข้าปริวาส
ว่างเขาปริวาสนี่บ่บ่งามส่ำนี้ได้เนาะ
ค่ะ
เออมาปัด
บ่ทันขึ้นดีได้
โอ้ยเห็นตั้งแต
มากวาดมาทำความ
ขึ้น
่จำ
สะอาดขอแต่
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น
บารมีเพิ่น
เออเห็นเลย
ค่ะ
เออ
เป็นมันก็คือมันอื่นบาดเป็นสารพัดที
อืม
เห็นตั้งแต่กำลังเกิด
บารมีหลวงพ่อนี่จะได้เราก็แห้งบ่ได้นักศาลานี่เดี๋ยวก็เส
แล้วแล้ว
บ่เคยบอกเลย
อืม อย่าให้เกินสองสามปีเนาะ
แล้วแล้ว
บ่เกินมาถึงฮอดสามปีซั่นว่า
ถ้าถูกงวดนี้งวดหน้างวดหน้าถูกสามงวดติดนี่เสร็จเลยศาลา
แม่น
จ้า
ค่ะ
สาธุ
สาธุ
ยังเป็นอย่างค่ะ
แม่นเด้อสมพรปากหลวงพี่
แต่แต่หลวงพี่มันใจแตะบุญแม่นบ่
สาธุ
ผมมั่นใจตัวคุณ
เออ
เพราะว่าตัวตัวนี้ตัวนี้ก็มั่นใจคือกันแหละแต่ว่าตัวนี้นะคนมาหาหลายแล้วย้านเลาให้ไปเป็นคนๆ
อืม อ
แม่นอยู่คืนมาเบิ่งก็คือ
ม
เขาเห็นล่ะเขาไปบอกชาวบ้านมาเบิ่งสินะ
ทางไปทางมาเนาะ
อื อค่ะ
ผู้นี้ก็มาเบิ่งมันก็แล้วแต่โชคแต่ลาภ
บัดนี้บ่ได้มาขอพรซื่อๆล่ะแต่บ่ได้ขอท่านขอเลข
แต่ทั้งพี่แต่พี่บ่ทันมีคน
ค่ะ
คือคือสถาน
รบกวน
ค่ะ
ที่เพิ่นมาบวงสรวงเพิ่นก็จุดธูปได้หนึ่งแปดเก้ามันก็ไปออกเลขลาวแปดหนึ่ง
ค่ะ
ยังอยู่แปดเก้า
ยังอยู่แปดเก้าเจ้าของที่เพิ่นจุดน่ะ
อืมคือว่าให้โชคให้ลาภมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ บ่งวดเดียวแหมงวดเดียว
ไม่ไม่เป็นเลข
มือว่าจะโทรไปหาหา เอฟซี
อย่าลืมเด้อเวลาซื้อเลข
บัดนี้ เพิ่นมา
งวด
ผี
บวงสรวง
วัง
บอกเขาว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้
บัดนี้ผู้ใดสิมาเอาผู้ใดสิบ่หวงสินะ
งวดวังหนึ่งก็ออกออก
บัดนี้แล้วก็ แล้วก็มาจุดได้หนึ่งแปดเก้าบัดนี้มันก็ไปเข้าลาวแปดหนึ่ง
ไอ้นั่นก็บ้านเลขที่วัดดิ แปดเจ็ดตรงนึง
บัดนี้ เพิ่นบวงสรวง จุดธูปเบิ่งกูสิจุดธูปให้มึงมึงสูซื่อๆเด้อลูกหลานเอ้ยระวังสิ
เออเจ็ดแปด เจ็ดแปด
บ่ได้เอาอีหลีได้นี่ก็เอาเล่นๆหัวไปซื้อบวงสรวงแล้วอย่าถ่วงอย่าตื่นลูกตาลูกหลานระวังสิ
งวดต้องกระต่ายเข่านะครับเรียมันหอกอ่ะเจ็ดเก้า ข่อยก็ถือ
ก็มันปาฏิหาริย์อีหลีระวังสิ
ข่อยมานี่ก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ลูกหลานอย่ามาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานระวังสิบัดนี้แล้วก็
เพ่งมันนั่ง เจ็ดเก้า ก็จ้ามไว้
มาบอกมากล่าวพระภูมิเจ้าที่ยามแม่ธรณีนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็อย่าตื่นอย่าทวงต่อลูกหลานก็บ่มีหยังดอกก็บ่มีหยัง ปิ้ววนโดนเวียนดอก มีแต่ไพ่ตัวนี้แหละนี่มาขึ้นมาดึง มีหยังล่ะคือจังบ่มีคนหยังคือจังมีไพ่แจ้ง
เขาให้สัญญาณให้สัญญาณ
ขึ้นเทื่อเดียว บัดนี้ พ่อใหญ่ที่เราบวงสรวงแล้วแล้วก็กำเงินก่อนแม่นบ่กันนั่งอยู่นำกันหาคนบัดนี้ หักบ่ย้าน นั่งอยู่น่ะหักบ่ย้าน
อีกอย่างนี้ มือแรกละเอิญเนี่ยเดี๋ยวมือแรก
บัดนี้ก็เลยว่า
ห้าโมง
บัดนี้ก็เลย
สิผ้ามาบ่ต้องยาน
ก็เลยว่า วิบ่มีแม่หยังดอกเว้ยลมก็บ่แลลมก็บ่ปลิวอิหยังก็บ่ปลิวเทียนก็นึ่งอิหยังก็นึ่งก็เลย
สิไปย่านอันนี้ ก็เพิ่นให้เนาะ ว่าบ่
เข้าก็มาดี
คิด
ก็มาเฮามาดีบ่แม่นมาหยังก็จมปาก
ก็ว่าเฮามาดีเนาะ
มาดีสิเป็น
จมคอเอากัน
เพิ่นก็มาให้เฮ็ดให้เห็น
หยัง
อืมเฮามาดีเห็นสิเป็นหยัง
แม่นจ้ะ
มาเทียงข้ามมาหนี
เฮาบ่ได้ไปลบหลู่เพิ่นเนาะ
ถ้าแม่นฮู้ว่ามื้อนั้นมาเฮามาแล้วเฮาบ่สิพานั่งเบิ่งดนๆ
แต่พ่อใหญ่ละว่ามึงสิไปหาอย่างหยังให้กูไปบวงสรวงก่อนระวังสิ
มายามคืน มา มายามคืน มายามคืนน่ะจั่งสิเห็นคัก
แม่
แม่นแต่กลางคืนเบิ่งงามได้บาด
เห็นคัก
ไปคนละข้างไปได้บาด
จุดเทียนแล้วก็ พิจารณาเบิ่งเลย
อืม
น่ะ
เห็นคัก ยามคืนนี่มันสิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง มาอยู่ผู้เดียวคือข้อยนี่เจ้าสิเห็นเห็นหมดซุอย่าง
อืม
แม่นแล้วสิไป
จิตบ่แข็งได้ลุกแล่นแล้วบอกเลย
อืม
แม่นดึกจิตบ่แข็งได้ลูกแรงคือละว่า
เขามาเป็นเขามาให้เห็นเป็นซุอย่าง
โอ้ยอีขวัญมากไอ้จิต
อืม
มันมาเบิ่งซื่อๆคนขี้หอลูกมืด
แต่ว่าเขามาเบิ่งซื่อๆอยู่ดอกลูกหลาคนในบ้านนี่ล่ะเขามาเบิ่ง
อ้าวว่า ว่า
เว้าเดี๋ยวนี้
ซื่อๆแต่เขาบ่ได้ลงอาลี
ค่ะ
เว้าเดี๋ยวนี้นี่
อ๋อค่ะ
เออ
กราบ
เว้าเดี๋ยวนี้นี่
กราบมันบัดนี้ลูกพี่ก็เป็นเลขสามโต้บัดไปกลางคืนบัดเป็นงูใหญ่ไป
เว้าเดี๋ยวนี้นี่ เพิ่นก็ยังยืน ยืนเบิ่งยืนเว้ากันคุยกันคือเราเว้ากันนี่
คอยนั่ง
โอ
บ่ทานอ่อนๆมาให้ดอก
นี่อ้ยู่นี่นี่อยู่หลังเมรุจะย่างไปเบิ่งขนลุกซู่โลด
โอ้แล้วยืนเว้ากันอยู่
ยืนเว้ากันอยู่ทาง
อืม
ไป
ข้างนี่
นี่เด้หมู่เฮาเว้ากันอยู่นี่เพิ่นยืนแนมหมู่เฮาอยู่
นะ
ย่างไปเบิ่งผู้หนึ่งน่ะย่างไปผู้เดียวก็ได้คันบ่ขนลุกซู่โลด
ไป
อืม
เป็นหยัง
อยู่หลังเมรุนั่น
บ่
ย่างไปเถอะ
เขาเว้า
หยังสิ
พี่นางอยู่หลังเมรุ
กันอยู่เด้
เป็นหยังไปเห็น
คันบ่เชื่อว่าซั่นแหม
คันบ่เชื่อย่างไปเบิ่งขนลุกมู่เลย
ข่อยเสือข่อยเสือในนี่นี่
อืม
ไป
เสืออยู่แล้ว
อยู่นี่ข้อยแต่หลวงพี่น่ะเลายังว่าป๊าดคือกล้าอยู่โอ๊ยอยู่โลดแหล้วสิเป็นหยังเนาะ จิตเรานิ่งซะอย่างเนาะ
ไปย่างไปไร่ไปนาก็ยังอันนี้คนขี้เจ้า
จิต จิตเรานิ่งซะอย่าง
คันมันมืดขึ้นมา
หกโมงเขาก็ไปทีเดียว
อ่าคันคัน คันแบบ
ก็ว่า
แบบไปดูแล้วก็บ่เป็นหยัง
มาจะโมงละอีหล่า
ไป
นี่ไฟเขาเรียกอะไรนะ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์อะแบบคันบ่ย่างผ่านมันก็บ่แจ้งเดะ
วิ แม่น
มันแจ้ง
แม่น
ต้องยางผ่านมันจะแจ้ง
เออ ข้อยนั่งอยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ
ยามคืนบ่มีคนผ่านมันก็ดับแจ้งดับแจ้งอยู่บ่เซามันอิหยังสิย่างเอา
จ้ะ
อืม
คิดว่าอิหยังย่างอยู่นี่
ไม่หยังยางเออแม่นอยู่หมู่นั้นหมู่เฮามาพอยังตุ้ยมานั่น
เพิ่นก็ย่างเนาะ
แจ้ง
เออเจ้าของที่ไปเลยเนาะ
คือว่าไม่หยังยางแหละ
ของดีเพิ่นน่ะเนาะย่างเนาะ
ทางตรวจ
เจ้าของที่เพิ่นนั่นแหละ
เออตรวจบริเวณ
แม่น เพิ่นสิย่างบ่ว่า เพิ่นสิย่างบ่คือคน คนนี่สิย่างไปนำทาง แต่เพิ่นน่ะสิย่างทางข้าง ผีน่ะสิย่างนำรั้วเดะ
แม่นจ้ะ
อืม
ผีย่างนำรั้ว พวกอิหยังแม่นเบิดผีปงผีปอบก็ย่างนำรั้วเบิด เออ บ่ต้องห่วง
เจ้าก็อย่าเจ้าสิไปสึกเร็วเด้อ
ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้ามาอยู่นี่ได้
อยู่จักมืออันนี้ม่น
แล้วมามื้อนั้นเด้มื้อเฮามา
ผมโอ๊ยผมก็บวชได้สามมื้อผมก็สึก
ม่นม่นม่นเท่าใด
เปลือกใหม่ที่แรก
แล้ว
ฮ้วย
น่ะแล้วมามื้อเปิด
ผมก็สึกแล้ว
แล้วมื้ออื่นเราก็สิกแล้ว
ผมก็ บวชแก้บนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ครูบาอาจารย์ของพ่อของหยังมันมาอยู่นำตัวหลายแต่น้อยน้อยจนใหญ่
โอ
ก็ได้ไปปัวคนแหน่
้
ไปไล่ของออกให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ไปช่วยคนผีเข้าพวกปอบเข้าพวก หม้องใดบ่ดีก็ไปไล่ออก เป็นโยมแล้วก็ไปไล่ออกให้ก็
เออ
มันมัน